สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ผมเปียกจากเพจแมวโมนะครับ หรือถ้าพิมพ์เข้าทางเว็บไซต์ก็คือ maewmo.com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องยอดนักสืบแห่งฟูโตะ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Next Stage of Masked Rider Double นะฮะ ก็คือไอการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ถือว่าเป็นภาคต่อของ Masked Rider Double ฉบับทีวีซีรีส์ที่เป็น Live Action นะฮะ ซึ่งจบไปเมื่อปี 2009 นะฮะ จริงๆ ไอตัว Masked Rider Double เนี่ย ถ้านับตามยุคเฮเซ ถือว่าเป็น Masked Rider ลำดับที่ 11 นะครับผม ออกต่อจาก Masked Rider Decade นะฮะ การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย แต่งเรื่องโดยอาจารย์ริคุ ซังโจนะฮะ แล้วก็วาดโดยอาจารย์มาซากิซาโตะ นะฮะตีพิมพ์ครั้งแรกลงในนิตยสาร Weekly Big Comic ไม่ใช่ ลงใน Weekly Big Comic Spirit นะครับ ก็ตอนนี้ ในบ้านเราก็มีลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์ Dexpress นะครับผม เดี๋ยวก่อนผมจะโชว์หนังสือให้ดูตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คืออย่างที่บอกนะฮะก็คือไอ้การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย จะดำเนินเรื่องต่อจากฉบับทีวีซีรีส์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเท้าความในฉบับทีวีซีรีส์ให้ฟังก่อนคร่าวๆแล้วกันนะฮะก็คือเรื่องราวจะเกิดขึ้นในเมืองฟูโตะ เขาเรียกว่าเมืองแห่งสายลมนะฮะซึ่งในเมืองฟูโตะเนี่ย ตอนนี้ ในเนื้อเรื่องมักจะเกิดคดีฆาตกรรมอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นมากมาย โดยที่เหล่าคนร้ายเหล่านี้ เขาจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าไกอาเมมโมรี ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆ thumb drive นะครับในการแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด เพื่อก่ออาชญากรรมต่างๆโดยไอ้สัตว์ประหลาดพวกนี้จะถูกเรียกว่าโดพัน นะครับผม แล้วในเมืองฟูโตะเนี่ย ก็จะมีนักสืบเอกชนอยู่2คน คนหนึ่งคือ ฮิดาริโชทาโร่ นะครับผม อีกคนหนึ่งคู่หูของเขาชื่อว่าฟิลิป โดยฟิลิปเนี่ย จะมีความสามารถทางด้านในการวิเคราะห์ข้อมูลได้ เรียกว่าเป็นอัจฉริยะเลย ก็ถือว่าเป็นมันสมองของฮิดาริโชทาโร่นะครับผม โดยนักสืบ2คนนี้เนี่ย ตอนจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเนี่ยก็คือจะใช้ไกอาเมมโมรีเหมือนกัน ในการแปลงร่างเป็น Masked Rider Double โดยการแปลงร่างเนี่ยจะใช้ไกอาเมมโมรี เสียบเข้ากับ เข็มขัดแปลงร่างที่เรียกว่า Memory Driver นะครับผม ในการแปลงร่าง แล้วก็น่าจะเป็นคาเมนไรเป็น Masked Rider ตัว ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นตัวแรกๆมั้งที่ น่าจะเป็นตัวเดียวด้วยที่ใช้ คนสองคนในการแปลงร่าง นะฮะ ก็คือพอเขาแปลงร่างปุ๊บ สติ ไม่ใช่สติเรียกว่า สติสัมปชัญญะของตัวฟิลิปเนี่ย จะย้ายเข้ามาอยู่ในร่างของโชทาโร่ก็คือจะทำหน้าที่ในการ control วิเคราะห์ข้อมูลในการต่อสู้ต่างๆแต่ โชทาโร่ฮิดาริโชทาโร่เนี่ยจะ control ร่างกายในการต่อสู้ตาม ข้อมูลที่ฟิลิปให้ นะครับผม ไม่แน่ใจจะงงหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะฮะเรื่องราวในซีรีส์ก็คือ ต่อสู้กันจนสามารถที่ล้ม องค์กรร้ายนี้ได้ ต่อจากนั้นก็ เรื่องราวก็ มากล่าวถึงต่อในหนังสือการ์ตูนนะฮะก็คือจะกล่าวถึงหลังจากที่องค์กรร้ายเนี่ยล่มสลายไปแล้ว แต่ปรากฏว่าไอ้ไกอาเมมโมรี่เนี่ย มันยังหลงเหลืออยู่ในตลาดอยู่หลงเหลืออยู่ในเมืองและกลายเป็นของที่มีค่ามากซื้อขายกันในตลาดมืดเนี่ยราคาค่อนข้างสูง นะครับผม ก็ มีวันหนึ่ง ฮิลลารีแล้วก็ฟิลิปเนี่ยได้รับการว่าจ้าง คือเขายังเปิดสำนักงานนักสืบเอกชนอยู่เหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่หลังจากในซีรีส์ จนยาวมาถึงในเวอร์ชันการ์ตูนนะครับก็คือเขาได้รับการว่าจ้าง ให้ตามหาแม่มดในตำนาน ซึ่งไอ้แม่มดในตำนานเนี่ยเขาจะคอยออกขโมยสิ่งของต่างๆและทำลายผู้คนในเมืองฟูโตะ นะฮะโอเคเมื่อ คือไอ้ฮิดาริโชทาโร่เนี่ยมันเป็นคนที่รักเมืองฟูโตะมากยิ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายอะไรในเมืองฟูโตะเนี่ยเขายินดีที่จะรับงานเสมอ ก็ในระหว่างที่เขาตามหาเบาะแสเนี่ย ไอ้ฮิดาริโชทาโร่นี่ก็ได้บังเอิญพบกับสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสาวสวยปริศนาไม่รู้ที่มาว่าเป็นใคร นะครับอยู่ๆก็โผล่มาแล้วอยู่ๆก็หายไป ผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าโทคิเมะ นะครับผม แล้วก็ดูเหมือนว่า โทคิเมะเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้อง กับคดีในปริศนาในครั้งนี้ นะครับที่เกี่ยวกับไอ้แม่มดในตำนานเนี่ย เรื่องราวก็ เนี่ยฮิดาริเขาก็จะคอยสืบหา ต้นตอหาเบื้องหลังของคดีนี้ให้ได้ว่าตกลงแล้ว มันมีอะไรเกิดขึ้น กับไอ้แม่มดในตำนาน นะฮะ ก็สืบไปสืบมาเขาจะก็ได้รู้ว่าไอ้โดพัน และไกอาเมมโมรี่เนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้อง กับคดีนี้ นะฮะฮิดาริแล้วก็ฟิลิปเนี่ยเขาจึงต้องแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เป็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลอีกครั้งเพื่อปกป้องเมืองแห่งสายลมนี้ เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเริ่มต้น ต่อจากนั้นก็คือก็จะ ในแต่ละเล่มก็จะเป็นในคดีต่างๆที่ว่าก็ จะมีโดพันมีไกอาเมมโมรี่อยู่เบื้องหลังเสมอ รวมถึงมีองค์กร ผู้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นองค์กรหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้มันโผล่ตัวร้ายออกมาแค่ ตัว2ตัวที่เป็นตัวร้ายหลักนะฮะ ยังไม่ใช่พวกสัตว์ประหลาดทั่วๆไปนะครับ จะเป็นพวกตัวร้ายเนี่ยตัวร้ายหลักแน่ๆแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบขององค์กรหรืออะไร นะฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ความรู้สึก แรกแล้วกันหลังจากที่ได้อ่านนะครับผม งานทางด้านภาพแล้วก็เนื้อหาเนี่ย ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าในฉบับทีวีซีรีส์นะครับ ก็จริงๆจริงๆผมว่าความตั้งใจของ Masked Rider Double เนี่ย ก็น่าจะมีความ dark อยู่หน่อยๆอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าพอเป็นฉบับทีวีซีรีส์ซึ่ง target ของเขาก็มักจะเป็นเด็กนะฮะก็ คงจะทำให้มันหม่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 นมากไม่ได้ dark มากไม่ได้ ก็เลยถูกลดทอนลง แต่ครั้นี้ พอมาเป็นฉบับมังงะเป็นฉบับการ์ตูนเนี่ย เหมือนเขาสามารถที่จะใส่อะไรได้ รุนแรงกว่าเขาก็เลยใส่เข้าไปเต็มที่เพราะฉะนั้นคือด้านภาพแล้วก็ด้านเนื้อหาจะมีความรุนแรง มากขึ้น อารมณ์ขันที่มีในฉบับทีวีซีรีส์ก็ถูกลดทอนลง นะฮะ แล้วก็เนื้อหาจะเน้นไปทางแนวทางการเป็นการ์ตูนสืบสวนสอบสวนซะมากกว่า นะครับผมโดยที่ยังมี พื้น ของการเป็นการ์ตูน ซูเปอร์ฮีโร่ การ์ตูนแปลงร่างอยู่ นะฮะ ไอในส่วนของที่เป็น part สืบสวนสอบสวนเนี่ย ผมไม่รู้จะเทียบกับอะไรเพราะผมก็ไม่ค่อยได้อ่านมากเอาง่ายว่าบางตอนเนี่ยผมเทียบกับ คดี ของคินไดอิจิ กับคดีฆาตกรรมปริศนาอะไรพวกนั้นนะฮะก็คือจะมีส่วนคล้ายๆแบบนั้น อยู่บ้าง อะไรประมาณนั้นแหละครับผม แล้วก็ลายเส้นลายเส้นนี่สวยครับผมชอบลายเส้นเนี่ย โดยเฉพาะวาดตัวผู้หญิง ผมเห็นของตัวของโทคิเมะละกัน โอ้โหโทคิเมะนี่สวยครับ มีฉากสวิตนิดหน่อย นะฮะ ก็แต่ว่าเล่มหลังๆผมไม่แน่ใจว่าจะมีฉากสวิตอีกเยอะไหม นะครับผมแต่อันนี้ที่เห็นจากเล่มแรก นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าคนที่ไม่เคยดูฉบับทีวีซีรีส์มาก่อนเนี่ยจะดูรู้เรื่องไหม ถ้าพูดตรงๆเลยผมว่าก็น่าจะมีปัญหาในระดับหนึ่งนะฮะในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัว แล้วก็เรื่องราวของไกอาเมมโมรี่ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง คือง่ายๆอาจคือผมว่าดูอ่านแล้วอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ หรืออาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับมันสัก นิดนึงอะฮะ กว่าคุณจะจูนกับมันติด แต่ถ้าเกิดสมมติคุณจูนกับมันติดแล้วเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้สนุกครับ การ์ตูนเรื่องนี้ถือว่าสนุกระดับหนึ่งเลย นะฮะ เผลอๆนี่ ก็น่าจะพอๆกับฉบับทีวีซีรีส์ฮะ เพียงแต่ว่ามันออกคนละ feel กัน คะแนน ผมก็ถ้าเกิดมา feel เนี่ยผมให้ประมาณ 7 นะครับผม 7 เต็ม 10 ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นแหละฮะ แต่อันเนี้ยผมหักคะแนนให้สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยดูฉบับทีวีซีรีส์มาก่อน นะฮะ ก็เลยอาจจะต่อกับมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับผม ก็ มาว่ากันถึงเรื่องฉบับ ภาษาไทย นะครับผม ก็อย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะฮะว่า ฉบับภาษาไทยเนี่ยได้รับลิขสิทธิ์แล้วก็จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์ Dexpress นะฮะ ซึ่งตอนนี้ ออกมาได้ถึง เล่ม 3 ละ แต่ในขณะเดียวกันกับที่ ต้นฉบับของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกไปเล่ม 9 ละ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะออกช้านะครับ Dexpress เนี่ยผมผิดหวังตรงนี้เหมือนกัน คือออกมาช้ามาก คือตอนออก2เล่มแรกเนี่ยเขาออกมาพร้อมกัน เล่ม1กับเล่ม2เขาออกมาพร้อมกัน นะฮะ คือออกตั้งแต่ตอนประมาณเดือนตุลาปี 2020 ก็คือปีที่แล้ว ไม่ใช่สิ ออกตั้งแต่ปี 2019 ใช่ ฉบับภาษาไทยเล่ม1เล่ม2ออกพร้อมกันตั้งแต่เดือนตุลาปี 2019 แล้วก็เว้นมาเนี่ยฮะเกือบ2ปีถึงเพิ่งจะมาออกเล่ม3 เมื่อตอนต้นปีต้นเดือนมีนานี่เองนะครับผม แล้วก็ ไปอ่านทางเพจ สำนักพิมพ์เขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวเล่ม4ก็จะตามออกมาในช่วงงานสัปดาห์หนังสือ ในช่วงเดือนเมษา หลังสงกรานต์เนี่ยเมษา 2021 เนี่ยฮะหลังสงกรานต์ ก็พอเล่ม4ผมก็ไม่รู้ว่าจะเว้นไปอีกนานหรือเปล่านะครับผม ถือว่าแบบน่าเสียดายฮะถ้าเกิดจะทิ้งช่วงนานขนาดนี้ ไม่รู้จะดองผมหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม3เล่มนี่คือสันหนังสือ นะครับผม นี่คือเล่ม1 เห็นไหมเอ่ย นี่คือเล่มหนึ่ง ถือว่าออกมาได้ใกล้ทำปกออกมาได้สวยเหมือนกับต้นฉบับนะครับผม ทำออกมาได้ดีเลย เล่ม2นะฮะคมชัด กระดาษข้างในก็สวย เอ้ย ก็ถือว่าพิมพ์ใช้ได้นะครับผม คมชัดดี นี่เล่ม3เสียดายตรงที่อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่มีหน้าสีนะครับผม อ๋อ มาให้ดูราคาอีกอันหนึ่ง สังเกตนะฮะ นี่เล่ม1เล่ม2 80ข้ามมา2ปีออกเล่ม3เป็น90ละ ถ้ายังดองอย่างนี้ผมว่าเล่มที่9เล่มที่8เล่มที่9จะไม่ป่าเป็น100กว่าเลยนะเนี่ย น่าเสียดายนะครับ ขนาดของหนังสือก็ตามสไตล์ของ Dex Press นะครับผมก็จะใหญ่กว่าหนังสือปกติทั่วๆไปนิดนึง นี่คือหนังสือ Dex นี่คือของลักพิมพ์นะครับผมก็จะประมาณนี้ นี่ถ้าเกิดเทียบเนี่ยฮะ ก็จะใหญ่กว่า ก็ไซส์เดียวกับที่เขาทำของพวกอุลตร้าแมนนะครับผม ฮะ ถือว่าคุณภาพหนังสือดีครับ ใช้ได้ น่าสะสม จะไม่น่าสะสมก็เพราะว่าทิ้งช่วงเนี่ยนะ ไม่รู้จะโดนดองหรือเปล่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบอยู่เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบพวก Mask Rider Kamen Rider อะไรพวกเนี้ย ผมว่าคุณต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้เลยฮะ น่าสะสมทีเดียวเชียว โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ